วันนี้มีลูกค้าส่งเครื่อง ตัว La Marzocco Linea Mini ตัวนี้เป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับ ส่ง Lalamove มาเลย อาการแจ้งมาว่าน้ำ ที่หัวชงนะครับออกน้อยกว่าปกติ คือออกค่อยกว่าปกตินะครับผม น้ำจะออกอยู่ประมาณนี้ ปกติน่าจะออกได้เยอะกว่านี้ครับ แรงดันมันวิ่งไม่ถึง 9 บาร์นะครับเพราะน้ำมันออกน้อยกว่าปกติ เดี๋ยวมาตรวจเช็คดูครับ หลังจากที่ถอดแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ตัวปริมาณน้ำก็ออกมาปกติแรงดันปกติแล้วครับ ขึ้นอยู่ที่ 9 บาร์ปกติจากที่ตอนแรกเนี่ยมันขึ้นได้อยู่สัก 6-7 บาร์ เพราะว่าปริมาณน้ำมันน้อยปริมาณน้ำที่ปล่อยมามันน้อยนะครับมันไม่สามารถสร้างแรงดันได้นะครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวรอส่งคืนลูกค้าครับผม